มาตกปลากับตากล้องอีกแล้วครับมื้อนี้ลงมาหอดแม่น้ำโขงแล้วครับ <coughs> มาหอดหมายเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ตากล้องสิพามาตกปลายางโดยเหยื่อหมักครับผมเหยื่อหมักเหม็นนะครับ ตกปลายางกันครับมื้อนี้หมายสวยดีครับ หมายตกปลายางหรือปลาสายยูนะครับผม ปลายางครับปลายางแม่น้ำโขงนี่เองครับ ด้วยเหยื่อหมักเหม็นครับ มาหมองเวิร์นน้ำครับผมเวิร์นน้ำวนครับกว้างพอสมควรครับผม เป็นหมายลักษณะดินปนหินนะครับดินทรายปนหิน น้ำวนครับผมอยู่ตรงกลางนะครับปลายางปลากดหมักยูครับผม เป็นการอ่านหมายของปลายางครับเน้นตกปลายางโดยเหยื่อหมักเหม็นครับ สายเหม็นครับมื่อนี้ เหยื่อหมักครับ หาซื้ออยู่ไสก็ได้ครับผม ผูกคอเบ็ดสองตัวครับ สายเหม็นครับมื่อนี้ลุยอย่างเดียว ตัวยเลยครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันเลยครับ เสียบเหยื่อครับใส่สองขอครับผมขอเบ็ดสองตัวครับแล้วก็เหยื่อมักเหม็นนะครับ เหยื่อมักหาซื้อตามร้านตกปลาก็ได้ครับผม อุปกรณ์ก็ เหมือนเดิมครับแต่ว่ามื้อนี้ตะกล่องใส่ เบ็ดคันเล็กครับเอ็นเล็กครับผม เพื่อให้ตีได้ไกลขึ้นนะครับผมใส่เอ็นเล็กครับ เอ็นเล็กลอกตัวเล็กตีได้ไกลตีไปตรงกลางเวิร์นน้ำเลยครับ อาจจะเสียเวลามารับชมกันเลยครับ อุ้ย วัดพลาดไปครับผม อุ้ย มีตอดเหยื่อครับมีตอดเหยื่อ นี่เลยครับผม ปลายางแม่น้ำโขงครับ ลูกปลายางครับผมใส่แกงครับ แกงแสบคือกันครับผม ปลายางหรือปลาสายยูครับผม ยังสวยครับผมปลาแกงครับ เนื้ออร่อยคือกันครับตัวนี้ครับ การตกปลายางครับผม สังเกตนิ้วซี่ของตากล้องครับ แตะสายไว้ครับ เพื่อสัมผัสว่าปลามันดึงเหยื่อหรือยังครับผม เอานิ้วแตะสายไว้เลยครับถ้าปลามันดึงเหยื่อจะมีอาการกระตุกครับผมแล้วเราค่อยสวนครับ วัดสวนกันเลยทีเดียวครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม นำไปใส่ได้ครับผมกับการตกปลายางในแม่น้ำโขงครับ เนี่ยเลยครับผม ปลายางแม่น้ำโขงครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ปลายางครับผมกับตะกล้องครับ ครับผมมื้อนี้กะสองแต้มครับสำหรับการตกปลายางโดยเหยื่อหมักเหม็นครับผม กับตะกล้องคนริมโขงครับ สองตัวครับ พอได้แกงใส่บวบใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม ตกไปทำอาหารครับ ตะกล้องหาปลาโขงไปกินครับผม สองแต้มครับมื้อนี้ห้องจุดจุดจุดเลยครับ ตกปลายางไปแกงครับด้วยเหยื่อหมักเหม็นครับผม กับผมมีหยังหลายครับ ได้อาหารการกินไป สำหรับคนที่เขามารับชมกะ ขอบคุณด้วยครับเด้อที่มารับชมคลิปของตากล้องครับ หากผู้ใดมักผู้ใดชอบกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับ หรือว่าหากผู้ใดมัก หรือว่าชอบการตกปลากะ เบิ่งคลิปของตากล้องแล้วก็เชิญไปต่วยเลยครับต่วยเหยื่อเหม็นไปตกปลาเลยครับผม <laughs> ขันเมียบดากับต่วยอย่างผมนี่แหละครับผม ต่วยจนเมียบ่ให้นอนน้ำนะครับ <laughs> ขอบคุณครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ไว้เจอกันใหม่กะในคลิปต่อไปแหละครับตากล้องสิพาไปตกปลาหยังอีกกะถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ